มื้อนี้เฮามาจับตั๊กแตน เอ้า บ่ได้ซ้ำบัดนี้ โอ้ มันแหเว้ย โอ้ <laughs> เฮามาไต่ตั๊กแตน อันนี้ตั๊กแตนเขียว ใส่ขวดค่ะ ไป เห็นอยู่บ่ เห็นแต่หนวดเพิ่น จับได้บ่ นี่ ตัวบักใหญ่เลยค่ะ มาจับตั๊กแตนเด้อค่ะ มื้อนี้เด้อ ไปจ้า ไปเลาะป่าอ้อยนำกัน อันนี้ป่าอ้อยน้อยเนาะ ไป คน ตัวหนึ่ง เอ้า โดดลงหลุมแล้วเรียบร้อย ลงหลุมแล้ว นำจับก่อนเนาะพี่น้อง โดดลงหลุม ตัวใหญ่นี่ นี่ นี่ ตั๊กแตนอีหยังคือตัวใหญ่แท้ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันมีปีกเด้ นี่ นี่ ได้บ่ หมาเฮาเห่าหยัง แม่นหมาเฮาอยู่บ่ นี่ อึ๊บ ตั๊กแตนเขียวน้อย นี่บ่ พุ้นตัวหนึ่ง ปีนี้ซะมาอึดแท้ ทุกปีก็สิพอได้กินอยู่เด้ คือจะจับเลยล่ะ อึ๊บ นั่น บ่ได้ทำตัวนี้เร็ว โอ้ คู่ปีมันอยู่นำต้นอันนี้ล่ะเต็มอยู่ แต่ว่าปีนี้บ่มี แสดงว่าดับแนวแล้ว อึ๊บ หน่อยหนึ่ง ครับ ครับ นี่ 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 มีอีกบ่ล่ะ มื้อนี้ออกล่าพี่น้อง ล่าตอนกลางคืนนี่ล่ะ ย้านบ่ได้พอขั่วอยู่ดอก ปกติแล้วมาไต่เอาคราวเดียวเด้ มาไต่เอาคราวเดียวก็สิได้พอขั่วพวกอันนี้เมือ แต่ว่าปีนี้อึด อึดคัก นี่ นี่ สงสัยเขาจับไปขั่วเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย กล้องอยู่ทางหนึ่ง ตาคนอยู่ทางหนึ่งพี่น้องเอ้ย มันซ่างเป็นเด้อข่อยก็ได้ นี่ตัวหนึ่ง โอ้ โอ้ นี่ ปกติแล้วเพิ่นสิอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเด้ ปีนี้หายากอยู่พี่น้อง เขาไต่มันเบิดหรือว่ามันบ่มีอยู่ คาเก็บแต่เห็ดหลาย ย้านพี่น้องเบื่อ ก็เลยออกมาหาไต่ตั๊กแตนก่อน พอได้กินได้อยาก ซื้อเพิ่นกินเอาก็ได้อยู่ดอก แต่ว่าก็บ่อยากซื้อพี่น้อง ก็คิดว่าเจ้าของหาได้นี่ล่ะ ก็เลยบ่ซื้อเพิ่นเนาะ แต่ว่ามาปีนี้มันก็บ่ค่อยมี โอ้ ตำกล้องเจ้าของนี่ นี่พี่น้อง นี่ เบิ่งกะปอมน้อยพี่น้อง นี่ นี่ ตั๊กแตนน้อยค่ะ มีอีกบ่ โอ้โห ใช่ละ ไป เลาะไปทางพุ้นพี่น้อง อ้าว นั่น นี่ ก็สิลายตาเนี่ยล่ะพี่น้อง จักหน่อยตอนกลางคืนเนาะ แต่ยามกลางเว็นก็ถ่ายยากพอแฮงแล้ว ยามกลางคืนก็ยากแฮงกว่าเก่าแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ภูมิใจเสนอ นี่ อุ้ย ตัวนี้ใหญ่แฮงพี่น้อง กึบกับ นั่น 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 ติดนี้สักตัวหนึ่ง นี่ มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าข้อยสิได้พอขั่ว ได้แล้ว ตัวหนึ่งบ่พลาดแท้แน่นอน ตัวนี้นี่ นี่ ยังอีกตัวหนึ่ง นี่ ยังอีกตัวหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง จับยากยังขนาด จากที่เฮาไปไต่มาเมื่อคืน ได้ส่ำนี้ละพี่น้อง ทอด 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 กำลังทอดเด้อจ้า ได้บ่หลายเนาะ อย่าทอดกรอบแฮงหลายเด้อ ส่ำหนึ่ง นี่ ตาแซ่บอยู่เด้อจ้า ผลงานที่ไปไต่เมื่อคืน ตาแซ่บบ่ ทอดตั๊กแตนพี่น้อง นี่ ได้ส่ำนี่ล่ะ ปีนี้มันบ่มีหลายเนาะ นี่ ประมาณนี้ล่ะจ้ะทุกคน มัวๆ แท้เนาะ จ้า พอได้กินได้อยากอยู่ แซ่บๆ จ้า